เรามาคุยเรื่องของการลงทุนในหุ้นไทยกันบ้างนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับเราในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Executive Director ผู้จัดการนะครับ การลงทุนตราสารหนี้บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัด คุณสุทธินี ลิมปพัทธ์คุณสุทธินีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับคุณสุทธินีครับแรกทีเดียวต้องถามกันว่าสถานการณ์หุ้นไทยในเวลานี้มองแล้วนะครับคุณสุทธินีมองว่าการลงทุนในตลาดหุ้นไทยปีนี้ปี 65 นั้นจะเป็นอย่างไรมีปัจจัยสนับสนุนและปัจจัยเสี่ยงอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับการลงทุนในหุ้นไทยนะคะในปี 2022 นะคะก็คาดการณ์ว่าปีนี้นะคะจะเป็นปีแห่งการฟื้นตัวนะคะหลังจากที่เราเผชิญโควิดมานะคะโดยเฉพาะในปี 2020 กับ 21 นะคะที่เรามีการปิดเมืองไปทั้ง 2 ปีเลยนะคะก็ทำให้GDP เนี่ยติดลบไป 6.1 นะคะส่วนปีที่แล้วเนี่ยก็ฟื้นตัวตามเศรษฐกิจโลกนะคะที่เขาฟื้นตัวกันได้โดยเฉพาะพวกกลุ่ม commodity นะคะก็ทำให้ไทยเนี่ยมีภาคการ export เนี่ยก็ค่อนข้างฟื้นตัวได้ดีตามโลกนะคะก็ฟื้นตัวไปที่ GDP บวก 1% นะคะส่วนปีนี้เองเนี่ยก็คาดว่า เราเองเนี่ยบนสมมติฐานที่ว่าโอไมครอนเนี่ยไม่ระบาดรุนแรงแล้วก็สามารถอยู่กับโควิดได้นะคะจากความสามารถในการฉีดวัคซีนที่อยู่ใกล้ระดับ herd immunity นะคะแล้วก็ความคุ้นชินกับการปรับตัวนะคะแล้วก็ความไม่รุนแรงของโรคเนี่ยอาจจะทำให้เรา live with COVID ได้เหมือนประเทศทางด้าน develop market นะคะตรงนี้เองเนี่ยก็จะไม่ขัดขวางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศนะคะรวมไปถึงpotential ที่จะเปิดประเทศนะคะอย่างที่คุณวิทย์เรียนไปตะกี้นะคะว่าเราจะกลับมา Test and Go กันในเดือนกุมภานะคะแล้วก็อาจจะค่อยๆเห็นการเข้ามาของนักท่องเที่ยวนะคะในช่วงลำดับถัดไปนะคะตัว GDP เองเนี่ย IMF คาดการไว้สูงถึง 4.5% นะคะ GDP ไทยปีนี้ก็จะเห็นว่าในเส้นสีม่วงเนี่ยสามารถเติบโตจาก 1% มา 4.5 นะคะก็จะเป็นเส้นที่ชันที่สุดนะคะเพราะว่าประเทศเราเนี่ยมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ที่อ้างอิงกับการท่องเที่ยวและภาคการบริการสูงมากนะคะ ตัว Bloomberg Consensus เองนะคะคาดการ GDP อยู่ที่ 3.9 ส่วน SCB EIC เนี่ยก็ conservative มานิดนึงนะคะโดยเราก็ factor in ส่วนของตัว Omicron นะคะที่ระบาด อยู่แต่ไม่รุนแรงมากนักนะคะโดยให้ GDP ไทยเติบโตที่ 3.2 ภาพนี้ก็จะทำให้คาดการณ์ว่าดัชนีสิ้นปีอยู่ที่ 1,770 จุดนะคะโดยที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถเติบโตได้ 10-12% นะคะในปีนี้นะคะ ส่วน ภาพทางด้านขวามือเนี่ยจะเห็นว่าประเทศไทยเองเนี่ย lag performance ตัวหุ้นต่างประเทศนะคะ ตั้งแต่เราเริ่มมีโควิดในต้นปี 2020 นะคะก็จะเห็นว่าไทยเนี่ยมาถึงระดับปัจจุบันเนี่ยเติบโตขึ้นมาอยู่แค่ 3-4% นะคะนับจาก ปีก่อนโควิดนะคะในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเติบโตขึ้นไป 10-50% นะคะ ส่วนปัจจัยบวกลบของปี 2022 นะคะก็อย่างที่เรียนไปนะคะว่าเราอาจจะเริ่ม reopen ได้นะคะในช่วงหลังจากนี้ไปโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังของปีนะคะแล้วก็ถ้าปีนี้เราไม่มีการล็อกดาวน์เนี่ยก็จะทำให้ดีกว่า 2 ปีที่แล้ว 2020 กับ 21 ที่มีการล็อกดาวน์ไปมากกว่า 6 เดือนนะคะส่วนทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นความผันผวน ที่จะกระทบกับตลาดไทยนะคะแต่หลักๆเนี่ยจะมาจากความผันผวนของ จากภายนอกนะคะเรื่องความเสี่ยงของการปรับขึ้นดอกเบี้ยจากสหรัฐอเมริกานะคะเรื่องของการแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อนะคะตัว ตอนนี้ตลาดเองก็มีความผันผวนสูงมากเลยนะคะตั้งแต่เปิดปี 2022 มาเนี่ยก็ ทำให้นักลงทุนเนี่ย จะมีความผันผวนมากนะคะในช่วงก่อนที่จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยจริงนะคะตอนนี้คาดการณ์ของการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็จาก2ครั้งมาเป็น4ครั้งมาเป็นทุกครั้งมาเป็นครั้งละ20มาเป็นครั้งละ25นะคะตอนนี้ตลาดก็กำลังdigest ปัจจัยทางด้านการขึ้นดอกเบี้ยของ US อยู่นะคะ
อืมโอ้ในนี้บอกว่าปรับตัวขึ้นมาในปี 2021 แต่ไทยยังเป็นตลาดที่ laggard อยู่ฉะนั้นเรายังมีศักยภาพอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะก็คือในส่วนของการฟื้นตัวนะคะภาพการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวและการบริโภคภายในประเทศนะคะ
อืม ครับอ่ะทีนี้เราดูหุ้นครับทีนี้ก็ต้องบอกว่าเรามองเป็น segment ครับคุณสุทธินีครับมองว่าหุ้นกลุ่มไหนที่ดูแล้วมีความน่าสนใจบ้างในปี 65เนี่ยครับ
ค่ะถ้ามุมมองเรา ในปีเดียวนะคะสไลด์ถัดไปก็จะ บอกว่า ถ้ามองแค่ปีนี้ปีเดียวเนี่ยเราก็คงต้องเล่น reopen นะคะเพราะว่าเป็นหุ้นที่ จะมีการฟื้นตัวชัดเจนนะคะแต่ว่าหลังจาก recover แล้วเนี่ยหุ้นเราจะต้องมาแยกระหว่างหุ้นที่ มีไปได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวกับหุ้นที่เป็น growth นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่ฟื้นตัวเนี่ยก็จะฟื้นได้ใน 1-2 ปีข้างหน้าแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพิจารณา การวิเคราะห์การลงทุนเนี่ย แบบกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยทำได้ยากมากขึ้นนะคะเพราะว่า
อืม
กลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ยก็ต้องเน้นไปที่การเปลี่ยนถ่ายไปสู่ New Economy นะคะก็ต้องหาหุ้นกลุ่มที่สามารถดำเนินหรือการดำเนินการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินธุรกิจนะคะให้สอดรับกับ โลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ยก็ยังมองเป็น sector ได้อยู่นะคะโดยเฉพาะ sector ที่ถูก ทำร้ายหนักมาจากภาคอุตสาหกรรมภาคการบริการและภาคการท่องเที่ยวนะคะ แต่หลังจากนี้ไปนะคะ 1-5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็จะต้องหาบริษัทที่สามารถสร้างการเติบโตให้กับตัวเองได้นะคะก็จะต้องมองเป็นปัจจัยรายบริษัทมากขึ้นนะคะ
อืม
มองเป็น sector ได้ยากขึ้นนะคะใน sector เดียวกันเนี่ยใน1 ปี 1-5 ปีข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนโฉมไปเลยเป็นบริษัทที่สามารถสร้าง New S Curve ให้กับบริษัทได้ในระยะยาวนะคะ
อืม นะครับอ่ะเปลี่ยนถ่ายไปสู่ New Economy ทีนี้สำหรับคำแนะนำครับที่ทางคุณสุทธินีนะครับมีคำแนะนำให้กับนักลงทุนในหุ้นไทยในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เป็นสไลด์ถัดไปนะคะก็ถ้าแนะนำให้ลงทุนในหุ้นไทยรายตัวเนี่ยนะคะก็จะเห็นภาพในส่วนของปี 2022 เป็นต้นไปนะคะว่าเราอยู่ระหว่างกลุ่ม Old Economy ที่จะเปลี่ยนถ่ายไปยัง New Economy นะคะโดยที่มีโควิดเป็นปัจจัยเร่งให้การเปลี่ยนถ่ายเนี้ยdisrupt รุนแรงขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ New Economy หรือว่า Global Theme นะคะที่เขาพูดกันพวก Digital Infrastructure หรือการ Transformation นะคะหรือ E-commerce Ecosystem รวมไปถึงพวกธุรกิจการเงินรูปแบบใหม่นะคะหรือ ปัจจัยสุดท้ายก็คือพวก EV หรือ Digital Electronic ต่างๆนะคะกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะได้แก่ sector ที่มีบริษัทไหนที่จะมีกลยุทธ์และนโยบายจะไปโตทางด้าน EV หรือว่าอยู่ใน Battery Supply Chain นะคะพวก Electronic Parts ก็จะมี demand ที่สูงขึ้นนะคะกลุ่ม ICT กลุ่มแบงก์กลุ่ม Commerce พวกนี้ก็มีการปรับตัวไป ทางดิจิทัลมากขึ้นนะคะรวมไปถึงพวก Finance และ Media ทางพวกที่ทำคอนเทนต์ทางด้านออนไลน์ด้วยนะคะในขณะที่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยกลุ่มธุรกิจเดิมๆเรายังลงทุนได้อยู่ไหมนะคะบริษัทไหนเนี่ยที่ยังอยู่ในธุรกิจ
อืม
กลุ่ม Old Economy เนี่ยเราก็ต้องมองหาบริษัทที่สามารถปรับตัวได้นะคะสามารถหา New Value Added Product ให้นะคะการพัฒนาช่องทางหรือแพลตฟอร์มใหม่ๆนะคะการไปตลาดใหม่ๆหรือว่าการ ลดต้นทุนต่างๆนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเกิดขึ้นผ่านการทำ M&A นะคะแล้วก็ทำ Partnership นะคะหรือการควบรวมกิจการกันอย่าง ICT ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะก็มีการ ควบรวมกันเพื่อลดการแข่งขันหรือเพิ่มราคาให้กับผู้บริโภคได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว กลยุทธ์ของเราเนี่ยก็เลยจะต้องเน้นหาหุ้นที่ สร้างการเติบโตได้นะคะไม่ว่าจะอยู่ใน sector ใดก็ตามนะคะส่วนหุ้นเหล่านี้เนี่ยทางด้านขวามือเนี่ยในระยะแรกเนี่ยบริษัทจะประกาศออกมาเป็นลักษณะของกลยุทธ์และแผนการดำเนินงานนะคะราคาหุ้นก็อาจจะสอดรับกับข่าวในการเปิดตัวนะคะก็จะสะท้อนไปในช่วงแรกแต่ว่าหลังจากที่ระยะเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยนักลงทุนก็จะกลับมาให้ความสนใจทางด้านกำไรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม อ่าฮะอ่ะเราได้เห็นไปแล้วนะครับเรื่องความสำคัญของ New Economy ก็ดีเรื่องของ S Curve ก็ดีทีนี้นักลงทุนหลายคนบอกว่าเราสนใจเรื่องของลงแบบลักษณะที่เป็นกองมากกว่าไหนๆก็คุย SCBAM ละคุณสุทธินีมีกองไหนที่แนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะวันนี้เราก็เอากองทุนมาแนะนำ2กองทุนนะคะจากบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะก็คือ SCB Select Equity Fund นะคะกับ SCB Mid Small Cap Equity Fund นะคะกองแรกเนี่ยเป็น SCB Select นะคะก็จะเน้นลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีไม่ว่าจะขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็ตามนะคะแต่สามารถคาดหวังแล้วเนี่ยว่าจะสร้างผลตอบแทนให้ชนะตลาดให้ได้นะคะโดยเฉลี่ยเนี่ยไม่เกิน30หลักทรัพย์นะคะตลอดเวลานะคะส่วนกลุ่มกองทางด้านขวามือนะคะก็เน้นลงทุนในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะโดยรอบปีเนี่ยเฉลี่ยไม่น้อยกว่า80%นะคะฉะนั้นทางด้านซ้ายมือก็คือเน้น selection นะคะทางด้านขวามือก็คือเน้น mid small นะคะจะเห็นว่า mid small cap เนี่ยในปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็สร้างการเติบโตได้ดีนะคะแล้วก็มี performance ของราคาหุ้นเนี่ยที่สูงกว่าหุ้นขนาดใหญ่ค่อนข้างมากนะคะ ทิศทางนี้ก็ยังอาจจะเกิดขึ้นต่อไปนะคะในช่วงข้างหน้านะคะเนื่องจากบริษัทขนาดกลางเนี่ยสามารถดำเนินกลยุทธ์แล้วก็ปรับตัวได้เร็วมากกว่านะคะ มีฐานกำไรที่เล็กกว่านะคะการปรับตัวเพียงเล็กน้อยก็สามารถ สร้างผลบวกให้กับผลฐานกำไรเดิมของบริษัทได้อย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรา break down ตามธีมที่เล่ามาทางก่อนหน้าแล้วนะคะก็จะเห็นว่าตัวพอร์ตของ SCBAM ทั้ง2กองเนี่ยก็จะ เน้นไปที่กลุ่ม Economic Growth หรือ Recovery นะคะอยู่ที่ 48% นะคะแล้วก็ New S Curve อยู่ประมาณ 33-36% นะคะแล้วกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่มีความร่วมมือทางธุรกิจเพื่อสร้าง synergy กันเนี่ย 16-19% นะคะ
นะครับอ่ะ ท้ายที่สุดนี้คุณสุทธินีอยากจะมีอะไรแนะนำให้กับทางด้านหรือว่าฝากเอาไว้ให้กับนักลงทุนที่ชมรายการเราอยู่ตอนนี้บ้างไหมครับ
ค่ะก็ ฝากเอาไว้นะคะว่านักลงทุนนะคะก็ควรจะ วิเคราะห์หุ้นนะคะให้มี ฝึกเหมือนกับเรียนรู้ที่จะพัฒนา skill ในการวิเคราะห์ของเรานะคะให้มองเป็น sector ได้น้อยลงนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อ
การขึ้นของ sector ก็จะเป็นไปในลักษณะคล้ายๆกันนะคะปีนี้ sector นี้มา sector นี้ดี sector นี้เหมาะ นะคะแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะอาจจะเหนื่อยขึ้นนะคะในการหาหุ้นเพราะว่าแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมี story ที่แตกต่างกันไปแล้วก็ไม่สามารถเทียบเคียงได้กันโดยตรงนะคะค่ะ
ครับชัดเจนมากนะครับว่าบางทีเรามองส่วนใหญ่แต่ก่อนก็มองเป็น sector แต่ตอนนี้คงไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้ววันนี้ขอบคุณคุณสุทธินีมากนะครับสำหรับข้อแนะนำแล้วก็ความรู้ต่างๆทางด้านการลงทุนด้วยขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะนะครับปัจจุบันก็ต้องบอกว่าโลกนี้ก็คงไม่ง่ายต่อการวิเคราะห์นะครับยิ่งปัจจุบันบางทีมองแค่ในเรื่องของขนาดธุรกิจก็คงไม่ได้ต้องดูว่าในเรื่องของการที่จะ embrace หรือนำเอาเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ new economy ใหม่ๆเข้ามานั้นจะเป็นอย่างไรกันด้วยนะครับอีกส่วนนึงก็คือการที่เราไม่มองจำกัดตัวเองเฉพาะการมองแต่เพียง segment แต่ว่ายังมองมิติอื่นๆไปด้วยสำคัญนะครับการลงทุนการศึกษาข้อมูลการมีข่าวสารข้อมูลการวิเคราะห์นะครับการกลั่นกรองมีแต่ความสำคัญมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งอีกส่วนหนึ่งเลยรู้จักสไตล์การลงทุนของตัวเราเองอีกด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ